ตอนนี้เรามาดูคุณค่าทางอาหารระหว่างทรายนะครับ อันนี้ทรายกับหินแล้วเรียกว่าทรายกับคลุกกับหิน
ผสมปูนนี่แหละทรายผสม
ผสมปูนเพราะฉะนั้นการปลูกพืชได้ไหมพืชเขาจะมีอาหารในเม็ดเขาสามารถงอกได้สามารถ เจริญเติบโตอยู่ได้แต่ การที่จะให้เขางามตาม ปกติหรือว่าจะให้เขาติดดอกลูกเนี่ยไม่ได้เหตุผลก็คือถึงแม้ว่าจะมีโครงสร้างยึดราก มีน้ำ เขาก็ไม่มีอาหาร เพราะฉะนั้นอาหารมาจากไหน ท่านสังเกตดูนะครับไปทดลองได้เลยนะครับอย่างเช่น หลายๆประเทศที่ตอนนี้เขากำลังปลูกพืชในทะเลทรายกันถามว่าประเทศไทยเรามีความสามารถไหมมีครับหลักการง่ายๆถ้าหากว่าดูอินทรีย์วัตถุนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีอยู่เราเห็นจะเป็นอย่างเงี้ยครับไอ้ขาวๆเขียวๆออกมาเนี่ยครับอันเนี้ยเราเรียกว่าธาตุอาหารที่มันออกมาจากอินทรีย์วัตถุแล้วมันเป็นฮิวมัส พอฮิวมัสสีขาวแก่ตัวไปมันก็กลายเป็นเขียวก็คือเป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาเพราะฉะนั้น
อืม
หลักการของมันก็คือเดี๋ยวดูตรงนี้ดูทรายก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาอินทรีย์วัตถุอันนี้คืออาหารของพืชนะครับพอเราใส่ พอเราคลุกนะครับพอเราคลุกเข้ากับอินทรีย์วัตถุเอาอินทรีย์วัตถุคลุกกับ ถ้าไอตัวทรายนะครับ เราคลุกไปอย่างเงี้ยถามว่าถ้าดินที่มีอินทรีย์วัตถุเยอะดินดำดินแดงอินทรีย์วัตถุมันมีอยู่แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่มากแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นทรายเงี้ยทรายสีแดงนะครับ พอเราเอาอินทรีย์วัตถุใส่ลงไปปั๊บ สีก็จะเริ่มเปลี่ยนนะครับสีจะเริ่มเปลี่ยนก็คืออินทรีย์วัตถุมันมีทุกอนูดิน ทีนี้พืชเมื่อเขา ออกราก ทีนี้ออกรากในอินทรีย์วัตถุที่เป็น ทรายเนี่ยมันไม่มีธาตุอาหารหินไม่มีธาตุอาหารแต่มีความชื้น แต่ตอนนี้มันมีอินทรีย์วัตถุที่เป็นธาตุอาหารโดยธรรมชาติเนี่ยมันอยู่ในนี้ปั๊บพืชก็จะใช้โครงสร้างของดินโครงสร้างของทรายมาเป็นยึดเหนี่ยวรากแล้วส่วนรากฝอยก็จะเริ่มกินอาหาร
อืม
เพราะฉะนั้นหลักการนี้ง่ายไม่ว่าดินตรงไหนสามารถปลูกได้หมด บางท่านบอกว่าดินกรด ดินด่างดินมีค่า pH สูงเกินไปต่ำเกินไป มันปลูกพืชได้ไหมอย่าไปวิตกกังวล เราอย่าเอาบรรทัดฐานของการ ดินมาเป็นตัวบรรทัดฐานเราเอาอาหารมาเป็นตัวบรรทัดฐาน
อืม
เพราะฉะนั้นตราบใดที่ดินที่มันเป็นกรดจัดคือดินที่มันขาดอินทรีย์วัตถุหลักการง่ายๆก็คือขาดธาตุอาหารนั่นแหละแต่เขาจะไม่ใช้คำว่าขาดธาตุอาหารเขาจะใช้คำว่าเป็นกรด เพื่อ กรดแล้วจะทำยังไง ด่างไว้ทำยังไงก็ต้องเติมสารเคมีลงไปจบแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเขาอธิบายโครงสร้างว่าอ๋อดินตัวเนี้ยมันจืดแล้วมันไม่มีอาหารแล้วเราต้องเติมอาหารให้มันไม่ว่าเป็นอินทรีย์หรือเคมีก็เป็นอาหารเหมือนกันเราจะต้องเติมแต่เราไปติดยึดอยู่กับดินเป็นกรดดินเป็นกรดก็ปลูกอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ตอนนี้เราก็คือต้นทานตะวัน เป็นต้นทานตะวันที่เราเพาะไว้ ถามว่ามันจะโตไหมมันก็จะยืดมันก็โตแต่ถามว่าถ้าคนที่ไม่รู้จักก็โอ้ยดีจังเลยงามดีจังแต่จริงๆแล้วอายุเขาเยอะเขาก็เริ่มใกล้จะออกดอกแล้ว
อ่า
แต่ถ้าเรามาปลูกแล้วมีอินทรีย์วัตถุเยอะๆ เขาก็จะเริ่มงามใหม่งามแล้วยังไม่ออกดอก
ขยาย ขยายตัว
ยังไม่ออกดอกแต่ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยเราใส่ทรายใส่หินใส่ตรงนี้เลย เขาจะไม่โตและจะออกดอกทันที
อ๋อ
เหตุผลเพราะอะไรเพราะถ้ามีธาตุที่เป็นไนโตรเจนเขาจะงามต่อ แต่ถ้าไนโตรเจนไม่มีมีแต่ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมเขาจะหยุดการเจริญเติบโตเพื่อสะสมอาหารแล้วออกดอกทันที นะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้ทำไมใหญ่ผิดปกติทำไมแกนผิดปกติอยู่ที่อาหารอย่างเดียวนะครับอยู่อาหารกับการดูแลการรดน้ำเนี่ยครับวันนั้นเดี๋ยวจะปลูกให้ดูต้นหนึ่งนะครับเป็นโครงสร้าง อันนี้ก็เป็นหลุมทรายเหมือนกันนะครับเป็นหลุมทรายเหมือนกันเราก็เอาอินทรีย์วัตถุใส่ลงไปนะครับอินทรีย์ใส่ไปทีนี้เวลาเราปลูกเนี่ยส่วนหนึ่งเราคลุกแล้วนะครับเราคลุกไปกับอินทรีย์วัตถุก็คือคลุกไปกับทรายแล้ว ทีนี้เราก็จะใช้ ปุ๋ยส่วนหนึ่งโรยอย่างนี้เลยครับ เอ๊ะทำไมไม่ใส่หลุมให้หมด ถ้าใส่หลุมให้หมดปัญหามันก็คือการที่เราเอาดินลงไปมันก็เลยแยกระหว่างดินกับอินทรีย์วัตถุอยู่แยกกัน
อ๋อ
แต่ถ้าเราทำแบบนี้แล้วนะครับเราตั้ง พอเราตั้งนี้ปั๊บปีนี้ต้องดูด้วยว่ามันจะเป็นแอ่งลึกไหม ถ้าเป็นแอ่งลึกทานตะวันไม่ชอบน้ำ ถ้าไม่ชอบน้ำถ้าเราลดน้ำถ้าเราดูแลดีก็โอเค ถ้าดูแลไม่ดีล่ะน้ำขังพอน้ำขัง ทานตะวันก็ไม่ค่อยโอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะตั้งอยู่ประมาณนี้ พอตั้งเสร็จแล้วอินทรีย์วัตถุที่เราโรยอยู่เราก็คุ้ยเลยครับ เห็นไหมครับเราจะคุ้ยมีดินด้วยมีอินทรีย์วัตถุด้วย
เขต
อย่างเงี้ยครับ ยังไงต้นไม้ก็งามครับ อินทรีย์วัตถุ
สูตรปลูกอย่างนี้ต้องยังไงต้นไม้งามถ้าสูตรปลูกอย่างนี้
ครับผม
ดินแบบไหนก็ได้
ดินแบบไหนก็ได้ครับแต่อินทรีย์วัตถุให้มันอยู่กับอนุดิน เนี่ยครับพอเราทำเสร็จปั๊บ โครงสร้างเนี่ยบางทีเราทำเป็นแอ่งรดน้ำก็ขังอยู่ตรงโคน
อืม
แต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเรารดน้ำยังไงก็ไม่ขังโคนมันจะมาขังอยู่ข้างๆยังไงโคนก็ไม่เน่าโคนก็ไม่เปื่อย
ทำไมไม่แฉะที่ราก
ไม่แฉะที่รากจะมาอยู่ริมเพราะริมจะได้น้ำพอได้น้ำปั๊บเขาก็จะซึมรากก็จะออกมากินที่ ที่นั้นตลอดนะครับนี่ก็คือหลักการการปลูกต้นไม้ทุกชนิดนะครับ
อืม
พอดีตรงนี้มันเป็นที่
ก่อสร้างเก่าเขาเรียก
เขาก่อสร้างมีทรายมีหินถามว่าปลูกได้ไหมก็ปลูกได้นะครับแต่ว่าหัวใจมันอยู่ตรงที่ว่าเราต้องมีอินทรีย์วัตถุที่เป็นอาหารแล้วก็เอามาปลูกเดี๋ยวเราก็จะเห็นว่า มันก็จะไม่ใหญ่โตมากเกินไปเพราะอายุเขามันใกล้จะออกดอกแล้วแต่ถ้าเราใส่ธาตุอาหารที่มีไนโตรเจนสูงๆเขาก็จะหยุดการออกดอกก่อนเพื่อบำรุงต้นให้แตกให้งามก่อน
อ่า
หลักการอยู่แค่นี้เองครับวิธีการปลูก
อืม
แต่ว่าทานตะวันชุดเดียวกันนี่แหละครับที่เราเพาะเม็ดพร้อมกันเนี่ย ที่เราลงดินตั้งแต่ต้นเล็กๆอ่ะตอนนี้สูง2 เมตรแล้ว
2 เมตร
ครับแล้วดอกกำลังออกแล้ว
อ่า
แต่ต้นนี้ยังไม่ออกดอกเพราะมันอยู่ในถุงเล็กๆเป็นรุ่นเดียวกันแต่ถอนมาใส่ถุงที่หลังกัน
เป็นรุ่นเดียวกัน อ่า
ก็จะโตไม่เท่ากัน
อ่า
นั่นแหละครับ
อันนี้อาจจะโตไม่สูงเท่านั้น
ไม่สูงเท่านั้นครับไม่สูง
เพราะว่าเราไม่ได้บำรุงตั้งแต่แรก
ใช่ครับ
เรา